ไปทางไหนดี โอ้ รอดแล้วเรา แต่เอ๊ะ เหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจ้องเราอยู่ จะรอดไหมเรา เราต้องผ่านไปให้ได้ ไป หลังจากที่ได้ดู Jurassic World Rebirth จบ เอาตรงๆเลยนะครับ ผมเองมีความรู้สึกเหมือนเป็น Jurassic Park ฉบับเริ่มต้น ฉบับตั้งต้นเลย มันมีความดิบเถื่อน มันมีความหมายของการได้ได้จุดกำเนิดไดโนเสาร์ได้ย้อนกลับไปวันที่ไดโนเสาร์มีชีวิตมีความโลดแล่น อารมณ์เหมือนตอนที่เราได้เห็น Jurassic Park ภาคแรกเนี่ย ตื่นตาตื่นใจนะไอไออารมณ์ความฟินความสุขที่เราได้ตื่นตาตื่นใจวันนั้นมันกลับมาอีกรอบหนึ่งผมว่ามันมีความใกล้เคียงกับภาคหนึ่งนะแม้ว่าจะภาคสองมา Jurassic World มันจะไปกันโอ้โห คนละเรื่องราวก็จริงแต่ภาคนี้มันย้อนกลับไปย้อนกลับไปจุดกำเนิดมันมีความความเป็นธรรมชาติมันเห็นจุดกำเนิดของชีวิตมันเห็นชีวิตที่ดำเนินต่อไปมันเห็นชีวิตที่ต้องเอาตัวรอดมันคือการเอาตัวรอดของชีวิตชีวิตหนึ่งมันย้อนกลับไปอยู่ในป่ามันอยู่ในความดิบดูไปก็ตื่นตาตื่นใจนะหนังลุ้นระทึกอยู่ตลอดเวลาตามสไตล์ของ Jurassic Park ให้ลุ้นระทึกอยู่ตลอดเวลาลุ้นเอาใจช่วยเหตุการณ์ต่างๆมันจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆแม้ว่าตอนแรกเนี่ยอาจจะปูเรื่องนานไปนิดนึงนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้ปฏิปต่อนะหลังจากที่ Jurassic Park หนึ่งภาคที่สองมาเป็น Jurassic World หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ปฏิปต่อไม่ได้ตาม แฟรนไชส์ชุดนี้เลย กลับมายุคนี้อ่ะโอเคมันได้ย้อนกลับไปนิดนึงให้อารมณ์ที่เรียกว่าความสวยงามของวิวทิวทัศน์โอ้ต้องชมครับ location นะในการหาค่อนข้างเก่งมากให้ความสวยงามเป็นธรรมชาติเขียวชอุ่มต้องยกให้เลยนะแล้วเราได้เห็นว่าโอ้โหเมืองไทยหลายๆจุดที่อยู่ใน location ต่างๆของหนังเรื่องนี้สวยงามมากนะครับดื่มด่ำกับความสวยงามของธรรมชาติเนื้อเรื่องนะกลมกลืนกับความเป็นเป็นป่าเป็นธรรมชาติค่อนข้างดีเป็นตอนหนึ่งของหนังจูราสสิกที่มีความกลมกลืนกับธรรมชาติ อ่ามันจะมีแตกแตกต่างก็เรื่องของอ่ะโอเคมันมีเรื่องของการกลายพันธุ์มันมีเรื่องของการชีวิตที่เปลี่ยนไปก็เนื่องด้วยจากเทคโนโลยีเนื่องด้วยจากสิ่งต่างๆนะซึ่งเรื่องนี้ผมชอบที่มันไม่มีเรื่องของระบบธุรกิจทีมงานไล่ล่าทีมงานที่เป็นมีความพร้อมเกินไปเหมือนกับว่ามนุษย์เนี่ยมาเข่นฆ่าทำลายไดโนเสาร์มารังแกเขามาทำให้ความวุ่นวายเกิดขึ้นแต่ครั้งนี้ทีมงานหรือมนุษย์เนี่ยเหมือนกับว่ามาอยู่ในถิ่นของเขามาอยู่ในถิ่นของไดโนเสาร์ที่เขาเคยอยู่เราจะต้องทำตัวอย่างไรเราต้องเอาตัวรอดในถิ่นของเขาจากซีรีส์ก่อนๆจากตอนก่อนๆไดโนเสาร์เหล่านี้ต้องเอาตัวรอดในถิ่นของมนุษย์เรื่องนี้ก็ตื่นตาตื่นใจภาพสวยงามอย่างที่บอกน่าดูชมครับขอบคุณจันทบุรีซีนีเพล็กซ์สำหรับหนังโปรแกรมดีๆหนังรอบสื่อนะครับนี่คือรีวิวแบบไม่อวยนะฮะ หนังฉายจริงสองกรกฎาคมนะครับห้ามพลาดดูกันได้ทุกโรงในเครือเมเจอร์ถ้าจะให้ดีนั่งแอร์เย็นช่ำกับป๊อปคอร์นอร่อยๆก็ต้องที่จันทบุรีซีนีเพล็กซ์นะครับ เฮ้ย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 